ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ คนที่ไม่ใช่ช่างอาจจะทำให้จักรชำรุดเพิ่มขึ้น ขอบพระคุณที่คอมเมนต์นะคะ ก็ในคลิปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ จริงๆแล้วคุณเห็นเราแค่คลิปเดียวคุณก็อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเราเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ และน้ำฝนก็อยากจะบอกว่าไม่มีใครเก่งไปทุกอย่าง ไม่มีใครเก่งไปทุกๆเรื่อง ทุกคนมีความถนัดและความไม่ถนัดที่ไม่เหมือนกัน เห็นเราแค่มุมเดียวนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินนะคะ ว่าเราทำไม่ได้อย่างง้นอย่างนี้ยังไงเราก็ต้องลองทำก่อนเนาะทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะสำหรับน้ำฝนเองนะคะสำหรับน้ำฝนก็คือถ้าเหงื่อไม่ออกก็คือไม่ได้ตังเขานะคะ ทุกคนเพราะว่าการทำงานมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้น้ำฝนก็ทำงานประจำแล้วก็มีงานเสริมด้วยอีกนิดหน่อยนะคะ ซึ่งงานเสริมของน้ำฝนก็จะเป็นงานที่แบบว่าเป็นงานออนไลน์ แล้วก็เป็นงานที่รับจ็อบข้างนอกด้วย เวลาแฟนน้ำฝนไปซ่อมจักรหรือว่าไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะน้ำฝนก็ไปกับเขานะคะ ไปเป็นเพื่อนเขา และน้ำฝนก็ได้มีการถ่ายคลิปการทำงานนะคะ ในส่วนหนึ่งให้ได้เห็นกันนะคะ แล้วก็นำมาลงในโซเชียลด้วยส่วนหนึ่งการถ่ายคลิปลงโซเชียลของน้ำฝนก็เป็นการทำงานออนไลน์อีกทางด้านหนึ่งของน้ำฝนหนึ่งคลิปสามารถลงได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะเพื่อนๆคลิปที่น้ำฝนทำก็จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างแล้วแต่นะคะ แต่ว่าน้ำฝนก็จะพยายามนำเสนอคลิปที่มันมีประโยชน์ลงในโซเชียลให้มากที่สุด เพื่อที่คนที่เห็นคลิปที่น้ำฝนทำจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ และเป็นการต่อยอดในการที่เราจะได้มีงานทำเป็นการต่อยอดเป็นการรับจ็อบพิเศษเพื่อที่เราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น การสร้างรายได้เราสามารถสร้างรายได้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ โดยเฉพาะช่องทางออนไลน์ นอกจากงานประจำแล้วเรายังมีงานพิเศษอีก และงานพิเศษนี้อาจจะเป็นงานประจำในอนาคตของเราเลยก็ได้ เป้าหมายของน้ำฝนนะคะ น้ำฝนอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าเป้าหมายของน้ำฝนก็คือการได้มีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวให้มีความสุขนะคะ มีเวลาพาลูกๆไปโน่นนี่นั่น ในขณะที่พาลูกๆไปใช้ชีวิตนะคะ มีเวลาให้กับครอบครัวได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราจะเป็นนะคะ งานออนไลน์นี้เป็นงานที่แบบว่าตอบโจทย์ให้กับน้ำฝนมากๆ คลิปที่น้ำฝนทำถึงจะยังไม่ปังยังไม่ดังนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยในแพลตฟอร์มหนึ่งก็น้ำฝนก็ยังมีรายได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการพัฒนาของน้ำฝนเอง จะทำให้น้ำฝนเก่งขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็น้ำฝนก็ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องดังจะต้องปัง เพราะเราไม่ใช่คนดัง เราไม่ใช่ดารา เราไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร แต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นการสร้างตัวตนของเราเอง และในการทำคลิปมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนใครจะมองยังไง อันนั้นมันก็เรื่องของเขาเลยค่ะ ตามสบายเลย ทุกคนมีสิทธิ์คิด ทุกคนมีสิทธิ์พูดในส่วนที่ตัวเองคิดในส่วนที่ เรามีความคิดของตัวเอง ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด อยู่คนละที่ story เลยต่างกันน้ำฝนก็เลยไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ เป้าหมายเดียวที่เราทำตรงนี้ก็คือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว สุดท้ายนี้อยากจะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ